ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน เต็มไปด้วยเสียงรบกวน ความเร่งรีบ และความวุ่นวายไม่สิ้นสุด เราต่างออกเดินทาง ค้นหาความสุขจากภายนอก แต่กลับพบเพียงความเหน็ดเหนื่อย และความทุกข์ที่ไม่จางหาย ศูนย์ปฏิบัติธรรมวรการถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นพื้นที่แห่งการหยุดพัก หยุดจากความวุ่นวายของโลกภายนอก และเริ่มต้นการเดินทางสู่ความสงบภายใน การปฏิบัติธรรมที่นี่ไม่ใช่เพียงการนั่งหลับตาหรือท่องบทสวด แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน ผ่านการฟังธรรม การฝึกสติ การนั่งสมาธิ และการเดินจงกรม ทุกก้าวที่เดินคือการเดินกลับมาหาตัวเอง ทุกลมหายใจคือการกลับมาอยู่กับปัจจุบันทุกขณะ ท่ามกลางธรรมชาติอันเงียบสงบ ผู้ปฏิบัติจะได้เรียนรู้การปล่อยวาง ฝึกมองเห็นความทุกข์โดยไม่หวาดกลัว และค้นพบความสุขที่เรียบง่าย และมั่นคง ศูนย์ปฏิบัติธรรมวรการ ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ปฏิบัติธรรม แต่เป็นพื้นที่แห่งการตื่นรู้ ให้เราได้สัมผัสว่า ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ต้องค้นหา แต่เป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในใจ และนอกจากการพัฒนาจิตใจ ศูนย์ของเรายังเชื่อว่าวิถีชีวิตที่สงบต้องเริ่มจากรากฐานของความยั่งยืน ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ ที่นี่เราเรียนรู้ที่จะปลูกพืชด้วยความรัก ดูแลธรรมชาติอย่างเคารพ เพื่อเลี้ยงทั้งกายและใจ เพราะดิน น้ำ และชีวิตล้วนเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง จึงไม่ใช่เพียงการสร้างอาหาร แต่คือการฝึกสติ ฝึกให้เรารู้จักรอคอย เข้าใจธรรมชาติ และเห็นคุณค่าของทุกสิ่งรอบตัว มาร่วมสัมผัสประสบการณ์แห่งความสงบ และค้นพบความสุขอย่างแท้จริง ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมวรการ เพราะเมื่อใจสงบ โลกทั้งใบจะสงบเช่นกัน